ชมชม Channel
Wow! Wow!
นิทานของฟีของฟี กระต่ายน้อย นอนใน รือ มีหู ดูยาวดี ฟีค่ะ ฟีค่ะ ค่ะ
ไหนนะพี่บอกมินขอคนละหนึ่งไลค์จะพิสาคนรัก
ฟีค่ะฟีค่ะ ค่ะ ฟี แพนด้าไฝ นอนเกาะไผ่ ยามสงสัย ใครคือหมี ฟิคักฟิคักค่ะฟี
แชร์ไม่ได้ทำไมแชร์ไม่ได้ล่ะคุณพี่สาทำไมแชร์ไม่ได้อะมีคนแชร์ไลฟ์
นก หัวฝานนอนบนนา
คุณพี่สาสกอยขัดให้แฟนเยอะพี่สาเต็มเลยเนี่ย
เสียงประสาน
โอ้มันแบบเต็มจอเลยคุณพี่สา
เหมือนดนตรี ฟิคัก
มีคนไหนสนใจนะคะอยากเล่นบอลลูนพันยาวออมนะคะพี่สาสามารถที่จะสกินไอดีได้เลยนะคะคุณพี่นะคะ
ฟิคัก คักฟี เจ้าสิงโตขี้โมโห นอนเฉย ขักขี ฟิคักฟิคักคักฟี
มากเลยจะไม่สายเห็นเขาก็พิมพ์ไว้จะไม่สายคนละหนึ่งแชร์นะคนละแชร์แชร์มาเลยคุณดูวันเนี่ย มีคนไหนจะไม่สายสนใจนะคะอยากเล่นอย่าลืมอยากเอาบอลนะคะสามารถ
คุณลุงวัว